ฝันเห็นวัดโบราณในหมอกหนาทึบ ฝันแบบนี้ห้ามเพิกเฉย วัดเก่าแก่ท่ามกลางหมอกขาวโพลน แสดงถึงจิตใจที่สงบ แต่มีความลึกลับซ่อนอยู่ หมอกหนาบ่งบอกถึงอุปสรรคที่คลุมเครือ แต่ก็เป็นสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ และโอกาสเปลี่ยนชีวิตตามตำราโบราณ หมอดูชื่อดังย้ำว่า ฝันนี้สัมพันธ์กับเรื่องการงานที่ต้องอดทน และความรักที่กำลังเปลี่ยนแปลง เลขเด็ดที่ได้แรงบันดาลใจจากวันฝันและวัดโบราณคือ ศูนย์เจ็ด สองสี่ และ แปดหนึ่ง เลข ศูนย์เจ็ด หมายถึงความสำเร็จที่มาพร้อมความพยายาม เลข สองสี่ ช่วยเสริมความสงบ และเลข แปดหนึ่ง คือโชคลาภจากการเปลี่ยนแปลง ใช้เลขเหล่านี้ในช่วง สาม วันข้างหน้า เพื่อเสริมดวงอย่างดีที่สุด พร้อมบูชาธูป เก้า ดอกเพื่อเพิ่มพลังบวก หลังชมวิดีโอนี้อย่าลืมแชร์ฝันของคุณในคอมเมนต์นะครับ ติดตามตอนหน้าฝันเห็นเทพเจ้าจะได้เลขเด็ดอะไร ขอให้โชคดีและร่ำรวยครับ